แร่แล้ว
ครับผม
ฉีดไปแล้วก็มันไม่มีผลอะไรแล้ว ร่างกายไม่ตอบสนองแล้ว
สมมุติว่าผมเลี้ยงใหม่ๆนะผู้ใหญ่นะ
ครับ
อาการบ่งชี้ที่ว่ามันจะเป็นไข้สามวันเนี่ย อาการยังไงบ้างครับวันแรกๆเนี่ย
หนึ่งไม่เคี้ยวเอื้องเลย
อืม
ไม่เคี้ยวเอื้องแล้วขยับตัวขยับขายาก
ครับผม
ครับมันเรียก ถ้าดูง่ายๆ คือไข้ขาแข็งอ่ะมันดูง่ายๆคือมันขามันแข็งมันเดิน
เดินเดินไม่เดินไม่ปกติแล้วกันนะ
เดินยาก เดินจักจักจักใช่ใช่
อ่าอ่าครับผม
เดินไม่ปกติอันนั้นน่ะไข้ขาแข็งแน่แล้วไม่เคี้ยวเอื้องไม่อะไรยืนตัวแข็ง
ครับ อันนี้คือองค์ประกอบชัดเจน
ใช่เลย
ถ้าเกิดว่าผมไม่มีเงินไม่มีเบอร์หมอเนี่ย ถ้าชาวบ้านจริงๆอ่ะจะรักษายังไงถึงจะทำเองได้ไหม
ทำเองไม่ได้หรอกครับ
ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
มันต้องใช้ยาปฏิชีวนะ
ครับผม
ผมว่าถ้าอดทนมีกำไรทุกคน ถ้าอดทนนะ มีกำไรทุกคน แล้วอย่าดูถูกของตัวเอง
ทำไมครับ
เพราะว่าทุกอย่างที่ที่เรามีอยู่แล้วนะเราควรที่จะพอใจในสิ่งนั้น
อืม
เราดูถูกทำไมของของเรา
อืม
ถ้าเราอวยพรมันเรา เราชื่นชมมันมันก็จะจะ ผลผลตอบตอบมาหาเรามันก็ในสิ่งที่ดีที่เราหว่านเข้าไปหว่านออกไป
อ๋อ ครับผม แต่
ถ้าเหมือนเหมือนเราเหมือนเราสอนว่าไอ้ลูกคนนี้ไม่ได้เรื่องหรอก
อ่า
มันดีไม่ได้หรอกครับ ถ้าพูดอย่างนั้นทุกวัน
ครับ อื
แต่ถ้าพูดว่าโอ้ลูกของผมเก่ง
ม ครับผมอืม
ดี แล้วก็ สุดยอด
ครับผม
มันก็จะดี
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรครับผู้ใหญ่เนี่ย
แป้งโรตีที่เสียครับ
แป้งโรตีนะ
ใช่ เพราะว่า เขา ทำความสะอาดไม่พอมันจะเสียพวกแป้งโรตีเนี่ย
อ๋อ
ตามจริงถ้าโดนมะนาวโดน โดนแฟบโดนสบู่โดนอะไรที่เราไป จับโดนสับปะรดโดน ถ้าล้างมือไม่สะอาดไปจับปั๊บแป้งมันจะเสียเลยเก็บไว้ไม่ได้
อืม ครับผม
ปกติมันเก็บได้เป็นสิบวันแป้งโรตี
อันนี้วันเดียวเรียบร้อยเลย
ครับ บางบอกขาดทุนไปห้าพันกว่าบาท้
โอ แต่ว่าเป็นพลอยผลพลอยได้ของเรานะ
ใช่แล้ววัวบางไม่กินวัวผมกิน
อ๋อ
วัวบางไม่กินไม่กินนะบางว่าโคตรเซ็งเลยอันนี้หมักทั้งแป้งสาลีอย่างดีทั้งไข่ทั้ง
อ๋อ
โอ้โหอย่างดีเลยหัวเชื้อ
ยิ่งกว่าหัวอาหารอีกนะ
ยิ่งกว่า
หัวเชื้อเลยนะ วัวแขกไม่กิน
วัวแขกมากินเจอวัวเรา
เจอ เจอวัวเขมรแล้วกันนะ
วัวเขมร
<laughs> เขมรสุรินทร์นะ
ไม่ไม่ไม่ใช่เขมรกัมพูชานะ
โอ้
กินไหมนี่
โอ้ กินดีเลยนะ ไม่เป็นอะไรเหรอครับ
ไม่เป็นไรครับแต่อย่าให้กินเยอะมันอืด
อ๋อ
ก็กินพอดีไอ้ขนาดนี้ก็ประมาณยี่สิบก้อน
อืม
อ่ะ กินฟ้า
ให้กินพอสมควร
ใช่กินพอสมควรครับ
อ๋อ
แต่กินเยอะมันจะอืดในท้อง
แป้งนะ
ครับมันแป้งแล้วมันไข่ด้วยอะไรด้วย
ครับผม พอดีผมไปถ่ายคลิปชาวบ้านเขาให้กินข้าวแล้วตาย
ฮะ
กินเยอะนะข้าวเป็นเป็นครู่เลยนะ
กินอ๋อ กินเยอะเกิน กินเยอะเกินมันอืดครับท้องอืด
อ๋อ
มันไม่ได้ตายเพราะกินข้าวนั่นหรอก
มันตายเพราะท้องอืด
ใช่
อืม มันเหมือนมันอยากกินมากเลยนะ
ใช่ไอตัวเล็กพอแล้วตัวเล็กแค่นี้ อันนี้ก็อีกคำก็พอครับ ประมาณ ร้อยห้าสิบก้อนนะ
โอ้ผู้ชมครับ ยังเหลือในมือนะ
<laughs> อันนี้ไว้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
แต่ว่าวันนี้พอแล้ว
วันนี้พอแล้ว
อ๋อครับผม กินดีนะผู้ใหญ่นะ
กินดี <laughs> หัวโอ้โคตรของหัวอาหารเลยเลยแป้งสาลีมันแพงขนาดไหนที่ดูอะ
หัวอาหารชั้นดีเลยนะผมว่านะ โคตรของวัว แป้งสาลี
แป้งสาลีที่มาทำโรตีอะเป็นแป้งสาลี
ครับผม อืม เป็นแป้งที่ราคาสูง
ครับแต่ถ้าไปทำกินได้แต่มันไม่อร่อยแล้วเพราะว่าแต่ถ้าเอามาให้สัตว์เลี้ยงเรากินได้
อืมอืมครับผม
บางไม่ขายเพราะกลัวเสียลูกค้า
อ๋อเขาก็ซื่อสัตย์ของเขาเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ทุกงานทุกอย่างถ้าไม่ซื่อสัตย์ไม่กับกับอาชีพของตัวเองไปไม่ได้หรอก
โอ้คมอีกแล้วนะผู้ชมครับ
ใช่ ยิ่งอาชีพวัวควาย ขายวัวขายควายถ้าไม่ซื่อสัตย์ไปหลอกกันเองยิ่งแต่ลำบาก
อืม
หลอกเขาได้ครั้งเดียวครับเรียบร้อยเลย
ครั้งต่อไปก็จะ
ใช่แล้วยุคนี้ยุคโซเชียลด้วย
อืม
ปากต่อปากแป๊บเดียวโพสต์แป๊บเดียวเรียบร้อยหมด
ครับผม เสียทันทีเลยนะ
สะสมชื่อเสียงมาร้อยปี <laughs> มาเสียแค่ครั้งเดียวจบ
แล้วตามหากันเจอง่ายเด้อทุกวันนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับทุกวันนี้เศรษฐกิจวัวพอจะขึ้นแล้วหรือยัง
กระเตื้องนิดหนึ่งครับ กระเตื้องขึ้นมานิดหนึ่ง
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรเหรอมันผมว่ามันก็เป็นวัฏจักรของมันแหละ
ครับผม อืม
มันมีถูกแล้วมันก็มีแพง
ครับผม
ตอนนี้มันมันกระเตื้องขึ้นมาคนวิ่งซื้อวิ่งหาซื้อกว้านซื้อใช้ได้อยู่ ช่วงนี้
อ๋อครับผม
เพราะว่าจากจากตัวราคาหมื่นห้ามันมันไปสามหมื่นได้แล้วตอนนี้
ตอนนี้นะ
ใช่
อ๋อ
ก็ไม่ธรรมดาแล้ว
ครับผม
เหมือนไอ้สองตัวที่ผมผูกไว้ข้างนอกนั่นน่ะเขามาให้ตัวละสามหมื่นสามหมื่นแล้ว
ขาย ขายไปแล้วเหรอ
ยัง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 ไม่ขาย
แล้วอยู่ไหนตอนนี้
อยู่ ที่ปากน้องทางนู้น ไม่ขายยังไม่ขาย
ไอ้สองตัวชาเล่กับบรามันตัวนั้นนะ
ครับมามันใช่ใช่ใช่
ก็ให้ตัวละเท่าไหร่แล้ว
ตัวละสามหมื่น
ไอ้ย
ตอนซื้อมาหมื่นห้าเห็นไหมไม่กี่เดือนเอง
อ่า ประมาณสักสี่ห้าเดือนได้นะ
เออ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 เพราะว่า เห็นไหมมันคนละเรื่องเลยเพราะเราเราอดทนเรารอรอบมัน
อ๋อ
ไอ้บางคนท้อขายทิ้งหมด
ครับผม
บางคนซื้อหมื่นห้ามาขายหมื่นสองก็มีเยอะแยะไป
อื ม
แต่เราบอกว่าให้ใจเย็นเพราะเราผ่าน ผ่านรอบถูกรอบแพงมา
ครับผม
ไม่ต่ำกว่าห้ารอบแล้ว
อืมอืม
ตั้งแต่เลี้ยงมา
ครับผม น้อยคนนะที่จะเลี้ยงวัวแล้วมีกำไรนะ
ผมว่าถ้าอดทนมีกำไรทุกคน ถ้าอดทนนะ มีกำไรทุกคน แล้วอย่าดูถูกของตัวเอง
ทำไมครับ
เพราะว่าทุกอย่างที่ที่เรามีอยู่แล้วนะเราควรที่จะพอใจในสิ่งนั้น
อืม
เราดูถูกทำไมของของเรา
อืม
ถ้าเราอวยพรมันเรา เราชื่นชมมันมันก็จะจะ ผลผลตอบตอบมาหาเรามันก็ในสิ่งที่ดีที่เราหว่านเข้าไปหว่านออกไป
อ๋อ ครับผมแต่
ถ้าเหมือนเหมือนเราเหมือนเราสอนว่าไอ้ลูกคนนี้ไม่ได้เรื่องหรอก
อ่า
มันดีไม่ได้หรอกครับถ้าพูดอย่างนั้นทุกวัน
ครับ อื
แต่ถ้าพูดว่าโอ้ลูกของผมเก่ง
ม ครับผมอืม
ดี แล้วก็ สุดยอด
ครับผม
มันก็จะดี
เหมือนกันให้กำลังใจกันนะอ่า
ใช่ เหมือนเหมือนว่าปลูกข้าวโพดเหมือนกันปลูกข้าวโพด ไอ้คนหนึ่งบอกโอ้ผมปลูก ผมหวังตั้งเป้าเลยว่าได้กี่ตันกี่ตันแต่อีกคนหนึ่งบอกว่าผมปลูกทิ้งทิ้งไปงั้นแหละ
อ่า อ่า
ได้ทิ้งแน่นอนครับ เพราะปากเราอนุญาตออกไปแล้วว่ามันทิ้งแน่
ครับผม แต่ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนเนาะอ๋อ
ใช่ใช่มันถึงถึงทุกอย่างทำอะไรทุกอย่างต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน
ครับผม
แล้วเหมือนชาวนาที่หว่านข้าวต้นเดือนพฤษภา ทำไมไม่มีน้ำไม่มีฝนไม่มีอะไรเลยแต่ทำไมเขามีความหวังว่าพฤศจิกาต้องได้เกี่ยว
อ่าทำไมครับ
ก็ก็เขามีความเชื่อไง
อืม
เราเลี้ยงวัวเหมือนกันเรามีความเชื่อว่ามันถูกกว่านี้มันต้องต้องมีวันแพงจนได้
ครับผม
ใช่ไหม
ตอนนี้ ราคาแพงใกล้จะมาแล้วนะ
ก็ผมว่าขนาดรัฐบาลแบบนี้
อ่า
รัฐบาลอย่างนี้แล้วก็ภาวะ ประเทศเพื่อนบ้านเราเป็นแบบนี้แล้วมันได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคนะ
อืม
ผมว่าโอเคเลยราคา
ผมเชื่อว่าตอนนี้วัวเขมรเข้ามาไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้ แล้ว ไม่ว่าแต่เขมรด่านอื่นๆมันก็ยาก เพราะว่าเขากลัวเขมรทะลัก ไปฝั่งลาวและเข้ามาฝั่งไทย
อ๋อ อ้อมไปนู่นมานี่ใช่ไหมอ๋อเป็นไปได้เหมือนกันนะ
ใช่ เป็นไปได้ครับ
ครับผม
เพราะว่าเขมรมันขี้โกงขนาดไหนก็ก็รู้อยู่แล้ว
อืม ครับผม ขนาดว่าของไทยเนี่ยไม่ให้ข้ามไปเขมรนะต้องอ้อมไปทางลาวนะแล้วไปเข้าไปทางนู้นนะอ่า
ใช่ ใช่ อ่า
ครับผม
นั่นแหละ
อืม
มันก็อ้อมมาหาลาวแล้วเข้ามาหาไทยก็ได้
ก็เป็นไปได้นะ
ใช่
ครับผม สำหรับผู้ใหญ่นะตอนนี้เริ่มจะราคาดีขึ้นแล้ว ยังพอเป็นไปได้อยู่เนาะ
ยังเป็นไปได้ครับ
อืม
ในเมื่อราคาเนื้อก็ยังไม่ตกอ่ะ
อ่า
แล้ว มันจะถูกได้นานขนาดไหน
ครับผม
แล้วไอ้ไอ้ที่ถูกที่พ่อค้า กว้านซื้อไปมันเริ่มหมดแล้วอ่ะ ของถ้ามันมีน้อยเมื่อไหร่มันต้องแพงอยู่แล้วกลไกของตลาดมันเป็นไปอย่างนั้น
ครับผม คือตอนนี้วัวน้อยแล้วนะ
น้อยครับ
ผมไปดูตามบ้านไม่มีแล้วนะ
น้อย
หายากแล้ว
ใช่ ตอนตอนนี้มีคนถามว่าลูกพี่ มีตรงไหนมีวัวขายบ้าง เมื่อก่อน ถามขายไม่มีใครซื้อ
อ่า
แล้วเราเราฟังแค่นี้พอว่าตอนนี้มีคนถามซื้อมากกว่าคนที่อยากจะขาย
อืม
แสดงว่าราคามันก็ต้องสวนกันแล้ว
ครับผม ราคาเริ่มดีขึ้นแล้วนะ
ใช่
เห็นเขาบอกว่าขายวัวช่วงฤดูฝนกับฤดูแล้งเนี่ย ต่างกันไหมราคา
ต่างกันครับ
ทำไมครับผู้ใหญ่
ฤดูฝนมันการจัดการยากครับ
อืม
หลายคนไม่มีโรงเรือนเลี้ยงมันจำเป็นต้องขายออก
อ๋อ
ไม่มีพื้นที่เลี้ยงเพราะว่าเอาพื้นที่ไปเพาะปลูกข้าว
ครับผม
แต่หน้าแล้งเลี้ยงตรงไหนก็ได้ครับ
อ๋อ แสดงว่าฤดูฝนนี้ถ้าขายก็คือราคาถูกแน่นอน
ราคาตกแน่นอน
อ๋อ
ในหนึ่งรอบปีมันมันราคาไอ้หน้าฝนราคาตกที่สุด
ถ้าไม่จำเป็นจริงอย่าขาย
ครับ
ถ้าขายก็คือ <laughs> ครับผมแต่ถ้าจะขายก็ขายก่อนฤดูฝน
อดทนนิดนึง ครับ อดทนหน่อยนึง ใช่
อ๋อ
หรือหลังจากฤดูฝนซา
ครับ ครับผม
มีพื้นที่เก็บเกี่ยวแล้วนั่นแหละขายได้
อืม แล้วช่วงนั้นวัวก็จะเริ่มสมบูรณ์เลยนะผู้ใหญ่นะ
ครับ
ครับผม
ช่วงนี้วัวถ้าจัดการไม่ถึงจริงก็จะผอม
อืม ผมไปเจอบางคนเขาบอกว่าถ้าให้กินอิ่มๆมันก็จะอิ่มตลอดจริงไหมอันเนี้ย
มันก็ใช่ครับ กินอิ่มนะอิ่มตลอดแต่ต้องอิ่มตลอดมันถึงจะอ้วนอยู่ตัวเหมือนของกระบัง
อ่า
มันจะอ้วนอยู่ตัวของบางกินทอดนิดหน่อยก็อ้วนแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องอัดเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่ามันถึงจุดอิ่มตัวมันแล้ว
นานไหมกว่าวัวจะถึงจุดอิ่มตัวผู้ใหญ่
ไม่นานครับแต่ต้องลงทุน
เอาสมมติว่าผมซื้อมาหนึ่งตัวเนี่ยผอมๆแล้วเหมือนวัวบังนะ
ต้อง ครับ
ใช้เวลากี่เดือนครับผู้ใหญ่ตัวนี้
ครับอ๋อตัวนี้ใช้เวลาสองเดือนครับตอนนั้นผอมมากเลย
อ่าเหลือแต่กระดูกอ่ะอ่าเหลือแต่กระดูกอ่ะ
อาจารย์จำได้ไหมตอนนั้น อ่า ใช้เวลาสองเดือนก็ขึ้นมาเลย
ครับ อ้วนมีเนื้อมีหนังเลยนะ
ใช่
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ตัวแล้ว
อันนี้กินนิดกินหน่อยก็อ้วนแล้วนะ
ใช่
อ๋อ แต่ว่าเขายังกินให้ให้กินอาหารเสริมเหมือนเดิมอยู่
เขายังให้กินอาหารเสริมเหมือนเดิม
แต่ว่าน้อยลง
ก็เท่าเดิมแหละบางอ่ะ
อ๋อ
แต่แต่หญ้าไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่
คือ กินแต่หัวอาหารกินแต่รำนะ
ครับแต่แต่มันก็ไม่กินแล้ว
อ๋อนี่คือเหลือเลยนะ
ใช่ใช่มันไม่ไม่ค่อยกินแล้วเพราะว่ามันอยู่ตัวแล้ว
มันอิ่มแล้วกันนะ
ใช่
อ๋อ
เมื่อก่อนที่ตอนที่มันผอมอ่ะ มันกินแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด
ใช่ครับ
อืมแต่ตอนนี้มันอยู่ตัวแล้ว
ประมาณสองเดือน
ครับสองเดือนเต็มๆเลยคืออัดเลยอัดพื้นที่เลย
เอาง่ายๆคือถ้าเกิดว่าผมจะซื้อมาวัวมาขุนเนี่ย
ใช่
ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ
ใช่ฉีดถ่ายพยาธิฉีดบำรุงเอามาเราฉีดถ่ายพยาธิฉีดบำรุง
แล้วก็ อ่าแล้วก็อัดอาหารเสริมประมาณสองเดือน
ครับ
พอพ้นสองเดือนเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มอยู่เนื้อ
ครับ ครับกินอาหารเสริมแล้วกินฟางด้วย
อ๋อ อ๋อทำไมต้องกินฟางครับผู้ใหญ่
ฟางให้มันมีไอ้อะไรที่ไปเคี้ยวเอื้อง
อืม
ครับ
ปกติอย่างดีเลยนั่นนี่นะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า บางก็ใส่ของอย่างดีเลยมีทั้งหัวอาหารกากน้ำตาลโอ้
โอ้ ใส่เยอะ
<laughs> ชั้นยอดเลยแหละ
ใช่
แต่ว่าวัวไม่กินแล้วอิ่มแล้ว
วัวอิ่มตัวแล้ว
อ๋อ ตอนนี้ใกล้จะปลายฝนต้นหนาวนะผู้ใหญ่นะ
ครับ
เรื่องโรคโรคอะไรมีไหมโรคช่วงนี้กับวัว
ก็
ที่ต้องระวังครับ
ที่ต้องระวังก็เลือดไอ้วัวพวกไอ้ ไข้ขาแข็งนั่น
อ๋อยังเป็นอยู่ได้ใช่ไหมครับ
เป็นได้ครับ ช่วงที่ฝนตกนี่มันเป็นไปทั่วเลย
อืม
ฝนตกเสร็จแล้วมันหนาว
ครับผม
หนาวแล้ววัวก็ปรับสภาพไม่ทัน เป็นไข้เขาเรียกไข้ขาแข็งหรือไข้สามวัน
อืม ครับผม
ไข้สามวันถ้าไม่ฉีดยาก็มีโอกาสตายสูง
สามวันจริงๆนะผมว่านะ
ครับครับสามวันตายที่เกษตรกรรู้เท่าไม่ถึงการตามจริงโรคนี้ถ้าตามหมอมันไม่มีตายหรอกถ้าหมอได้ฉีดยา
อ๋อครับผม
แต่ถ้าตามช้าเกินก็ ฉีดไปตายเลย
อ๋อไม่ใช่ว่าฉีดแล้วจะดีขึ้นนะ
ครับ เป็นปั๊บรีบตามเลยไม่ใช่ ไม่ใช่วันที่สามหรือวันที่สี่แล้วรอแร่แล้ว
อ่า ครับผม
ฉีดไปแล้วก็มันไม่มีผลอะไรแล้ว
ส
ร่างกายไม่ตอบสนองแล้ว
สมมุติว่าผมเลี้ยงใหม่ๆนะผู้ใหญ่นะ
ครับ
อาการบ่งชี้ที่ว่ามันจะเป็นไข้สามวันเนี่ยอาการยังไงบ้างครับวันแรกๆเนี่ย
หนึ่งไม่เคี้ยวเอื้องเลย
อืม
ไม่เคี้ยวเอื้องแล้วขยับตัวขยับขายาก
ครับผม
ครับมันเรียก ถ้าดูง่ายๆ คือไข้ขาแข็งอ่ะมันดูง่ายๆคือมันขามันแข็งมันเดิน
เดินเดินไม่เดินไม่ปกติแล้วกันนะ
เดินยาก เดินจักจักจักใช่ใช่
อ่าอ่าครับผม
เดินไม่ปกติอันนั้นอ่ะไข้ขาแข็งแน่แล้วไม่เคี้ยวเอื้องไม่อะไรยืนตัวแข็งนี่
ครับ อันนี้คือองค์ประกอบชัดเจน
ใช่เลย
ถ้าเกิดว่าผมไม่มีเงินไม่มีเบอร์หมอเนี่ยถ้าชาวบ้านจริงๆอ่ะจะรักษายังไงถึงจะทำเองได้ไหม
ทำเองไม่ได้หรอกครับ
ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ
ครับผม
ครับ แล้ว ทำถ้า ถ้ามียาแล้วไม่รู้สัดส่วน
ยากอีกนะ
การใช้ก็ก็ยากอันตรายครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ
จริงๆน่าจะมียาเป็นเม็ด ป้องกันโรคไข้ ขาแข็งเนี่ยให้ชาวบ้านเลยนะ
ครับไม่ไม่มีหรอกครับต้องฉีดอย่างเดียว
อ่า
แต่ผมว่าอาสาปศุสัตว์อะไรเขาก็เขาก็ฉีดได้
ครับผม
ในแต่ละตำบลในแต่ละอะไรมีอาสาปศุสัตว์มี
อืม
เราจะเรียกหมอจริงๆก็ได้เรียกอาสาก็ได้
ครับผม
อาสาเขาก็ผ่านการอบรมมาอย่างดีเหมือนกัน
ครับผม